ได้นี่บ่ได้ฝากอ้ายนะไปเที่ยวนะอ้ายเตอร์ไปไล่ไก่ลูกไก่เขาในปิดประตูแน่ อ่าพากันตื่นบ่แล้วบาดนี้ เล่นเอาอันของเด่นมาฝากอ้ายมาเล่นมาอ้างอ้าย ติม ติม ติมได้นี่บ่เมื่อวานนี่ เฮ้ยเว้ย ยังบ่มีคนช่วยหน้าเลย บ่ ฮะไล่นี่บ่มาเด่นนะมาช่วยอ้ายเด่นนะ อืมได้ของเด่นนึงอันนี้ ปิดในประตูลูกไก่สิเข้า ไก่เข้าในเฮือน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาเมื่อนี้ก็พายุเข้าฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าพี่โต ตกบักแห้งตกกระแต อ่า ตีหนึ่งเนาะ จนมาฮอดตอนนี้ก็ยังบ่หยุดอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็แห้งแห้งเนาะ อืมพายุเข้ามาอีกแล้วเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันก็ได้แซ่ข้าวปลูกอีกแล้วแบบนี้ พี่ทอเฮาหยุดเกี่ยวเนาะหยุดเกี่ยวมาได้จัก สี่หามือได้ละพี่น้องเอ้ยรอถ้าทางเข้าชุกก่อนเนาะ แต่ว่าสิเกี่ยวอีกจักมือนี่แหละแต่บัดนี้นะมันสิเป็นแต่เกี่ยวบ่แบบนี้ผู้ น้ำจนอ่างพี่น้องเอ้ยผู้ อืม อ่าก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสบายดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วเนาะ แต่บรรยากาศยังครึ้มครึ้มอยู่ตอนเช้า อ่าโต ฝนตกอีกแล้วพายุธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกะ ควรระมัดระวังเนาะช่วงนี้กะอู้ เฮาสิเกี่ยวเลยคือแบบแต่พ่อแต่แม่เฮาก็บ่ได้ ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนพี่น้องเอ้ยแบบซี้แหละบัดเพิ่นอยากตกก็ตกคราวเดียว คือเมื่อวานนี่ก็ยังแดดอยู่แต่พอมีลมเนาะ
แม่หนูนะแม่แม่
เลย โอ้ยอย่าตกลูกละไอ้ตาก็ตื่นแหละเนาะไนเตอร์ขึ้นมานอนอยู่ สั้นสองเทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย อ่าลงหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วจะมาถ่ายบรรยากาศ ฟ้าลมฝนตกให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันฝนตกเดือนสิบเอ็ดสิบสองพี่น้องเอ้ยแต่เก่านี่ แต่พ่อแต่แม่เฮานี่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ป้าไว้กลางให้หน้าก็ได้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้นะโอ้ยบ่ไว้ใจได้พี่น้องเอ้ยธรรมชาตินี่บ่คือแต่เก่าเนาะ ถ้าเฮาเก็บเกี่ยวแล้วก็ ถ้าบ่มีบ่อนไว้บ่อนเมียนน่ะก็บ่อนเมียนบ่อนมันนี่ก็โอ้ย จักสิว่าที่ใดได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็แช่น้ำแช่ในอยู่ได้แบบนี้น่ะเนาะอ๋อโต โอ้ยดูละไอ้ตาก็ตื่นแล้วบาดนี้
แม่ ถ้าไปสาวสาวน้ำ
อืมมื้อนี้นกกระบินดินน้ำอยู่ไอ้ตาเอ้ย มืดพี่น้องเอ้ย คึมๆอยู่งัวกับผูกไว้ผูกยังบ่ได้เอาออกอยู่เนาะ อืมผูกนกดินน้ำเซลเซลอยู่ไอ้ตามึงเนี่ย นกบินอยู่เทิงฟ้าพู อ่าไปใส่บ่ได้แล้วมื้อนี้ จักสิไปทางใดได้ตาเอ้ย โอ้ น้ำก็อ่างอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางทุ่งไฮ่ทุ่งนา ผักเฮาก็บวมน้ำแล้วพี่จัก เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็หดเนาะ ป้าป้าแม่พาลงปะ เบิ่ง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  อ่ะอุ้มมาอึ๊บ อ๋อฝนตกห้ามแล้วตายเบิ่งเบิ่งเบิ่งป้าเป็นกล้องหน้าให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเด้อป้าลุงเด้อตาหากันตื่นนอนเนี่ยเนาะ เอ้ยมื้อนี้ฝนตกกะนอนม่วนบ่ลูกฝนตกน่ะ โอ้ โอ้ตะมืดคือสิตกลิ้นเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ เบิ่งทรงนี่เนาะ โอ้ลงมาอีกเลยแห้งมาอีกแล้ว กี้นี่หากะหยุดหน่อยนึงวันนี้แห้งมาอีกเลย เบิ่งเบิ่งป้าเป็นกล้องหน้าให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน เอ๊ะป้าเป็นกล้องหน้าสบายดีป้าลุงแน่ลูก
สบายดี
โดยหากระตื่นนอนพี่น้องเอ้ยตาหน้ายังบ่ช่วย แม่ตื่นแต่เช้าผู้หนึ่งเข้าแล้วอ้ายเตอกันหน้ามืดตามัวมาแล้วสบายดีลูก
สบายดี
โดย
น้ำมืดตามัว
<laughs> เห็นว่าฝนตกนะ
เห็นเห็นตั้งเฮานอนเถอะ
แน่ โอ้ดิดนะดิเขาเฮายังบ่ได้เกี่ยวเนาะแต่พี่น้องเพิ่นเกี่ยวกันจักจังไดเก็บกู้ทันกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ดีได้เนี่ย
อ่ากับอันเข้าที่หน้า
ดี ดีได้ที่เราปั่นท่านน่ะ
โดยที่หน้าเฮาอัน อยู่พังห้วยพุ่นแหละยังบ่ได้อันนั่นอยู่ยังบ่ได้ปั่นอยู่เนาะ บัดนี้แห้งกระเตกแล้วแห้งสิเหิงแล้วพี่น้องเอ้ย
ปั่นอยู่
บ่นาห้วยพุ่นแห้งสิเหิงแล้วเพราะว่า ทางไปกับมัน เปื้อนนะเนาะมันเปียกเลยมันก็ดินมันก็สิโลมรถเพิ่นก็สิลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย จะเช็ดที่ใดแล้วบัดนี้ <laughs> ไปซั่นเดี๋ยวเอา พายใต้เตอร์ลงไปช่วยหน้าแป้งแขวก่อนหน้า
อยากพอ
มีหูขี้ตาอยู่ เออหากระตื่นนอนอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยมืดมืดเนาะ
อยากพอทานม
อ่ะเดี๋ยวแม่นเตอร์ก็สิไป ถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงน้ำท่วมแล้วจักไอ้เตอเอ้ย
ไปเที่ยวกัน
หืม ไปลงช่วยหน้าไปดูไป
ขอขอเข้าไปนำได้ไหม
ไปลงช่วยหน้า ไปเนาะ โอ้ยเนาะฝนตกมาอีกแล้วแห้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ภัยธรรมชาติเนาะ
แม่
หืม
ก็อยากไปขอขนมนะแม่ตู้นะไปแม่ตู้นะ
อ้าวขอขนมใส่ลูก ไป
ทำไหม
แต่น้อง
อืม
น้องไอติมเพิ่นก็ยังบ่ตื่นน้องน้อยก็ยังบ่ตื่น
ยังบ่ตื่นนี่
อ้าว ยังบ่ตื่นมีแต่ไอเตอร์กับไอต้าตื่นแต่เช้าอันนี้เนาะฝนตกก็ยังตื่นแต่เช้าฝนตกก็นอน อุ่นซื่ออยู่ผ้าห่มเพิ่นก็ว่า
ต้องกินข้าวผลไม้
โอ้ยไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
ช่วงยามหนาวแล้วบ่จักหนาวเด้
พาลูกลงไปช่วยหน้าแปรงฟันก่อนเนาะโดยเดี๋ยวแมงเตอร์สิมาต่อคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย ตัดภาพออกมา ลงมาข้างลุ่มบัดนี้เนาะข้างล่าง ไปลงมาแต่ฝนยังบ่หยุดอยู่
มาเล่นเดี๋ยวนี้มัน
ยังตกอยู่ยังลงเม็ดอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิดินมืดๆแล้วมื้อนี้เนาะโอ้ ครึ้มครับ
นี่มีกระต่ายด้วยนะ นี่
อ๋อเด้อ อันนี้ว่าได้ของฝากมาฝากอ้ายนะโหตื่นเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อเบิ่งหันหน้ามาทางนี้ พี่สบายดีดีม่วนได้นี่บ่ได้มาฝากอ้ายนะไปเที่ยวนะไอ้เตอร์ไปไล่ไก่ลูกไก่เขาในปิดประตูนะ อ่าพากันตื่นบ่แล้วบาดนี้ เล่นเอาอันของเด่นมาฝากอ้ายมาเล่นมาอ้างอ้าย ติม ติม ติมได้นี่บ่เมื่อวานนี่ เฮ้ยเว้ย ยังบ่มีคนช่วยหน้าเลย บ่ ฮะ ไล่นี่บ่มาเด่นนะมาช่วยอ้ายเด่นนะ อืมได้ของเด่นนึงอันนี้ ปิดในประตูลูกไก่สิเข้า ไก่เข้าในเฮือน ไก่กา ตายจนเบิดพี่น้องเอ้ยตายห้ากับแมงเตอร์กา จับขายน้ำเนาะเมื่อวันก่อนนะเพราะว่ามันตายไป สามสี่โตวพี่น้องเอ้ย ก็เลยขายไก่เพราะได้ซื้อนมให้ไอ้ต้าเนาะ สั้นน่ะมันตายเบิดเวลายามนี่มาแล้วถึงห้าได้พี่น้องเอ้ยไก่กะ ถึกภาคเนาะ แต่เสียงดังก็ลูกเบิ่งหาหันหน้ามาให้ป้าลูกเบิ่งว่าเชื่อหน้าเลย ว้ายหน้ามืดคืออยู่ติมติมทูจ้ากันติม ติม
พูดจ้า
ติมได้ยังมาฝากอ้ายลูก ได้นี่บ่อ๋อได้เดียวแบ่งกันดินบ่นี่ได้รถนี่ อ่ายังหาวนอนอยู่นี่ บ่ เอ้ย วัดวัด เอฟเชฟอยู่ ไอเตอร์มึงเนี่ยน้องนุ่งเสื้อแขนยาวเจ้าคือมะนาวให้ลูกไปหาเสื้อแขนยาวมานุ่งหนึ่งกว่า ไอตา มะนาวบ่ลูกล่ะ อ๋อเตอได้ของเด่นมาชูอ้ายเด่นนึงอันนี้บ่ ติมได้ยังมาฝากอ้ายได้แต่นี่บ่ เออ แนวกินไว้ไล่บ่น่ะ ใช่แม่เด้เอ้ยตื่นแต่เช้าแท้นี่คนไทยน้อยนี่บ่ จ้าก่อน อย่าห้องลังกว่าเฮ้ย เด้อให้น้อง อย่าเฮ็ดอย่าดื้ออย่าดื้อดีนำกันนานนานคนเจ้าของเพิ่นเอาได้อเฮ้ย <laughs> แย่งกันอยู่ <laughs> ไอ้ลิ้นน้ำได้ลูก ห่านไก่ก๊อกๆได้ยังเหลือไก่ล่ามแม่บัดนี้เนาะไอ้เตอ เป็ดยังอยู่ไอ้เตอ เป็ดเจ้าน่ะ
เป็ด
เป็ดยังสามตัว อุ่นไอ้เล่นน้ำแน่
แม่แม่แม่
นั่งลงดูล่ะ
น้อยๆนั่นกับไก่ครับ
เออยังเหลือสามที่แม่นั่นแหละไก่ก็ได้ มันตายเบิดก็ก็จับไปขายน้ำแน่ย่านมันตาย เพราะว่าเห็นมันตายก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ไก่ก็ถึกห้ากี้ไก่หลายหลาย ยังเหลือไก่ล่ามแม่บาทนี่ อ้าวไล่ไก่บ่น่ะ <laughs> อ้าบ่น่ะ บ่ลูก ไล่ไก่บ่น่ะ ใช้ใช้ใช้ไก่เด้ ใส่เกิบแน่ลูกยันเหยียบขี้ไก่ อ้วนอ้วนอ้วนเปื้อนเปื้อนเปื้อนมาเอาน้องในเด้อ มาเด้อมาเด้อเปียกเด้อ ว้า พาน้องมาดูล่ะ พาน้องมาพี่ ใช่ลูกนี่นะอันหดผักบอยตานี่ อ่าเด้อ มึงเนี่ยไอ้ตาเอาไปหดผักหาเด้อลูกเด้อ อันบัวก็มีน่ะ <laughs> สีฟ้าคือกันกับเสือปลาให้เลยเว้ย เสือปลากับสีฟ้าอันนี้ก็สีฟ้า อ่ะ ฟังฟังแม่สิบอกนี่ บัดนี้นั่นลูกนั่นอยู่น้ำน้ำอ้ายแต่กะดินของของอันรถน้ำน้องตีมเด้อล่ะเด้ออีแม่สิลงผูกงัวก่อนเด้อ หาน้องนะลูกเด้อ แม่ลงผูกงัวก่อน ฝนยังบ่หยุดดอกแต่สิกลางล่มลงบัดนี้พี่น้องเอ้ยผูกงัวก่อนช่วยเลย
ไอ้ต้านี่เด้อกะกะกะต้ากะต้านี่เด้อมันเห็นมาได้กะตายแบบอัน
ตีม
ตัวตะกะอันคนคน
เออใส่เกือบ ใส่รองเท้าเลย
น้องใส่น้ำเด้อ
ใส่ถือบ่ ใส่
ใส่จับ
เออเฮ้ยคนมาช่วยหน้านี่นะหัวยุง <laughs> ม่วนว่าไปวานนี่ม่วนว่าไปเที่ยววานนี่ เออ
ต้มอ่างกิน
อ้วนเอ้ยเออไปเฮ้ยไปเด้อไปเด้อป้าไปกันเด้อ สิไปใช้ได้ป่ะนี่เอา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  ชิมพูหมดเลยนี่ มาเด้อมาเด้อมันเปียกลูก เฮ้ย แม่ เอิ้นแม่เอิ้นพ่อดูตื่นแล้วบ่ เอิ้นดูฮะ มาพี่มาพี่ไปบีผมก่อนไปลูกไป ไป ป้ามัดผมให้ป้า มัดผมป่ะ มัดผมป่ะ ไปมัดผมป่ะ
แก้วกาเชป้า
มึงเนี่ยมึงเนี่ยเตอะ น้องตีมน้องเนี่ยสีชมพูหมดเลยเฮ้ย สีชมพูหมดเลย
ส่งกะสีส้มมูเสือกะสีส้มมูเสือทั้งในกะสีส้มมู
<laughs> คน <laughs> ใส่กี่ได้เชื่อก็แต่ปีที่แล้วได้นี่นะยังใส่ไล่เชย ประวัติ เฮ้ย ไปเด้อไปเด้อป้าไปไล่งัวกันเด้อ
กะสีต้มมัน
ติม มานี่ เร็ว
สามจงโคจงเย็ดนะ
มันชอบมึงไก่ไปไล่ไก่อัพเด้อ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 ใช่ลูกเปียกเปียกเปียก ออกมา เปียกเปียกเห็นไหมเห็นไหม เข้ามา เออเออเปียกเปียกเปียก นี่เฮ้ย หัวเปียกว้ายก้นหัวหยุ่งยังมามัดผมเบิดเลยเห่ากับพี่น้องเอ้ยเห่าเบิดเลยป่าเห็ดจักไข่จักอันโตมัน จัดการออกเบิดเลย ไปไปน้ำอ้ายไปลูกไป ไป กินอ้วนเอ้ยป้าไปมัดผมปะป้ามัดผมให้ปะสิมาเออไปฝนตกเฮ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อบ่ได้ย่านหยังพี่น้องเอ้ยฝนตกก็ไปเลยผู้ ไปใช้มานะแม่ มึงแน่น้ำลายใช่พุ่นน่ะน้ำลายใช่อืม เด้ออย่าให้น้องเด้อแม่ไปผูกงัวกันเด้อไอติมกาให้เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นจะเหยียบขี้ตม อย่าดิ้นน้ำขี้ตมป้าว่าเข้าไปในผมจับเข้าไปในเลยให้กวกเข้าไปแองเตอร์ลงผูกงัวก่อนมานี่ เบ้อ ไป เออ โอ้ยสวยเลยงัวกะยังไม่ได้กินหญ้าอยู่เนาะ แปดเก้าโมงแล้วปะจ๊ะ โอ้ย เปื้อนแท้บัดนี้ทางก็เฮ็ดให้พอดีทางเปื้อนให้ซื่อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ยังบ่หยุดอยู่ถ้าฝนหยุดว่าสิต้องผูกงัวนี่มันบ่หยุดจักเทื่อ เลยเอางัวไปผูกก่อนเออ เออ อ้า เปียกเปียกเบิดเลย เออลงไปทางทงนาพุ่นแหละบัดนี้ ลงไปเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกอยู่ทงนาพุ่นพี่น้องเอ้ย อ๋อ น้ำจนอ่างทางอันนี้เนาะ โอ้ น้ำจนไหลลงให้นาอ่างบ่แล้วให้นาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เกี่ยวข้าวก็ลำบากอีกแล้วบัดนี้ต้องย่างน้ำไปอีกแหละ เนาะ โอ้ น้ำมันก็หลายนึง โอ้ตะ ข้าวบัดชุกเต็มให้นาบัดฝนสิตกบาดนี่ เอา หลายบาทนี่ เออ โอ้ย โอ้น้ำมันไหลลงให้นาน้ำบ้านพี่น้องเอ้ย ไหลลงพุ่นแหละให้นาพุ่นแหละ โอ้มันก็หลายนึงเนาะ ว้าเด้อ เต็มหมดเลยถนนทางนี้ อังอยู่ โอ้ น้ำพี่น้องเอ้ย ให้กลัวยามลำนาเนาะเต็มอยู่ โอ้ไหลลงพุ่นจะตัดลง อ่าตัว เขากระซุกน้ำกับมาบาด ให้กลัวยามลำนาน้ำโตนตาดตาดพี่น้องเอ้ย ฝนตกเดือนสิบเอ็ดสิบสอง เก่าบ่ได้มีได้นี่หน่อยเทื่อได้ตกกับบ่แห้งตกพลองพองแพงเนาะแต่บัดนี้ตกเอาเป็นว่าเราได้พี่น้องเอ้ยตกคือยามไห้ยามหน้านี่ ฝนกับผู้ เอาง่วงกับไปแล้วบัดนี้เบิ่ง บรรยากาศยังครึ้มอยู่ คือสิดินเบิดมือแหละมื้อนี้เนาะ คือสิบ่เศร้าหรอกพี่น้องเอ้ย อืมเอาเบิ่งเฮือนแมงเตอร์จะว่าเขาน้ำหัวบ่ได้จักอัน เฮือนหัวบ่ได้จักเปียกบ่ได้จักผ้าแพรเนาะ ฮ่าตะ ไปผูกทางไหนได้งัวกับบัดนี้ งัวสิกินหญ้าได้บ่อืม คน อ๋อพี่น้ำนี่กะ ไหลลงมาทางพี่บัดนี้ อยู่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  พอได้ให้พักซื่นนะอันนี้ว่านี่หดอยู่พี่น้องเลย พักที่ปลูกไว้นั่นกะจักว่านั่นนะพี่จ๊ะ ผักหอมพลอยเติบปลูกไว้แต่ก่อน พอได้ใช้แจวอยู่พี่น้องไว้งามๆเนาะ โอ้ตาย นู่น โอ้ น้ำจนเฟิงไฮ่นา อยู่อยู่ ไปกินหญ้าทางไหน ผูกใส่ผลได้บ่ อ๋อตัวน้ำจนอั้งบาดนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันกว่าย่ำลำหน้าเต็มอยู่มึงเนี่ย น้ำให้หน้านะ ใช่ว่าเนาะ อยู่เด้อ โอ้ไปเบิ่งพักแมงเตอร์ก่อนเรืองัวเด้อ อยู่อยู่ นั่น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 ไว้ได้เพิ่นน่ะไม่ได้อยากเดินกินข้าวได้ ผูกงัวตากฝนบ่ มาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนฝนตก อ่ะ มันกินไม่ได้ดอกมันนั่นน่าจะไปกินมา ฝนตกพี่น้องเอาขึ้นมาไว้โฮมก่อน อ๋อต้องน้ำจะเครื่องให้นะ มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งทางเฮือนแมงเตอร์ก่อน เป็นนี่ได้ไฟว่าได้จ้ะ กำแพงกับลูกไปว่าได้จ้ะพี่น้องเลย ฝนตกมันไปแล้วได้ เอ้ยเตาเปียกเบิดละบ้าดิ มีชอบกลัวไว้เหอะเตา ล้างไฟพี่น้องเลย มาเบิ่งพักเฮา น้ำสอบไปบ่รับจักอันนี้ ฮดทุกมื้อวันนี้เนาะว่านนี่แมงเตอร์ก็ฮด ฝนตกลงมาบัด ยังบ่เห็นออกอยู่ ปลูกผักกะ มันก็ซุ่มเท่านั้นแหล้วบัด พี่น้องเอ้ยหากเห็นออกแต่ผักบัวเนาะน่ะผักงาม ผักบัวออกแล้ว พอได้ใส่แจ่ว ผักบกไอเตอร์ปลูกกันอ่ะ กินหมูกระทะมื้อนั้นแม่งเชื่อชื่อหมูกระทะมาให้กินแล้วเอามาปลูกอ่ะติดเจื้อพี่น้องเอ้ยเอาเหงาแล้วมาปลูก ไอเตอร์เพิ่นปลูก งาม อ๋อที่โซ่ แถวนั้นเราแบกเข็มจกเลาะให้กลัวยำหน้าเนาะ โอ้ข้าวชุกเต็มให้เต็มหน้าบัดฝนตกแบบนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย คุณอะ เพื่อนก็ไม่ได้เอาไว้เลย แต่ทางใต้พุ่นแรกข่าวเฮาเดืองเนาะแต่นั้นนี่มันธรรมดาอยู่ไว้เดืองปานใดเพราะ ฝนตกกระถานั่นได้อยู่ ข่าวเราผัดว่ากองไว้ให้หน้าทางผู้พี่น้องไอ้ผู้ไปต่างเขียวๆผู้ น้ำอ่างอยู่บ่เนาะเฮ็ดได้เด้บาด พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเกี่ยวข้าวหลายกะ จักความเฮ็ดได้แบบนี้ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้แมงเตอร์กะ ยังบ่ได้เกี่ยวอีกจักมื้อพุ่นแหละถ้าฝนหยุดฝนเซาจังสิเกี่ยว อันนี้ก็รอฟังฟ้าฟังฝนก่อน ฟังเบิ่งไปก่อนเนาะยันว่าพายุเข้าหลายกว่านี้บ่ได้ได้ เต็มหมดเลยโอ้หมดอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยมาถ่ายบรรยากาศฝนตกฝนดิน อ่าพายุเข้าเนาะพี่น้องเบิ่งนำกันฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์หน่อยเด้อเนาะเป็นจังไดก็เข้ามาให้กำลังใจกันแน่พี่น้องเอ้ย โดยที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้เด้อป้าลุงเอ้ย ดอกดาวเรืองก็งามงาม อ่ะหมักนาวปอยเตอร์เพิ่นถามข้าวบนต้นหมักนาวเพิ่นอยู่ ติดอยู่เนาะเป็นดอกเลยพี่น้องเอ้ยอ๋อดอกกระปั๊มอยู่น่ะ หมักนาวเพิ่นเอามาปลูกวังหนึงนี่ ติดแล้วเป็นดอกเลย พริกกะสุกบ่แหละ เอามากินผักบงบ่บัดนี้งัวกับบ่ประจักสิไปผูกใช้บัดนี้เนาะ มัน บ่มีฝนนะฝนตกเลย บ่มีแดด ผูกงัวตากฝนก็บ่ว่าแล้วว่าบัดนี้เนาะเอาขึ้น เมื่อผูกไปโฮมก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วจังฝนหยุดจังลงมา อ่าผูกไม้งัวก็ได้กินผักบุ้งมันแก่แล้วไปดึงงัวออกก่อนซะ โอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะ มาถ่ายบรรยากาศ อ่าพายุเข้าฝนตกฝนดินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันบรรยากาศตามบ้านนอกบ้านนาเฮา ตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยแบบนี้แหละ ธรรมชาติเนาะคือสิตกยามใดก็ตก แล้วแต่เพิ่นสิตก เฮาก็เว้าบ่ได้หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็สู้ๆกันเบิดสุขุสุคนแหละพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮา ว่าใกล้ว่าไกลเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำก็เต็มเต็มแอ่งพู้น เต็มเพอเวอร์อยู่ ข้าวกระเดืองเต็มทุ่งไร่ทุ่งนา ตัดภาพไปอีก ครึ่งเดือนนี่ก็มีแต่ต่อเฟืองนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไวอีหลีเนาะ พี่น้องเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไวๆ บางคนก็จ้างเอาบางคนก็ ว่านเอาพี่น้องเอ้ยยังมีอยู่ละว่านกันกันเนาะ โดยอ้าวเพราะว่าลายยายห้างเด้อพ้อกันอีกคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดย